กูเปิดนะ โอเคครับ ก็เป็นพนักงานส่งพิซซ่า แต่ทำไมเกมเขาใช้คำว่า creepy guy ก็คือแบบชายปริศนาที่น่ากลัว นายทำให้ฉันกลัวนะไอ้ง่างเอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ไอตอนต้นเกมที่เราโทรเนี่ย เราไม่ได้โทรสั่งพิซซ่าเหรอ เอ๊ะ ตัวละครเรามันจำไม่ได้หรืออะไรครับ ไม่เข้าใจนะนะครับทุกคนผมต้องเปิด อุ้ยพ่อมึงตายเอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่าก็เปิดคลิปนี้เนาะก็ผมอยากจะมาแจ้งทุกคนสำคัญนะฮะเกี่ยวกับช่องของผมหรือตัวผมคือเดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าสมมติผมแบบว่าไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรือแบบ แบบเขาเรียกอะไรเออก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยอะแหละ <laughs> เออ ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีช่วงปิดเทอมผมตอนนี้เนี่ยคือผมปิดเทอมแล้วนะเอออันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลย ผมปิดเทอมนานแล้วแล้วก็แบบมีแบบว่าทริปแบบต้องไปทงไปเที่ยวเดี๋ยวก็แบบมีธุรกิจอันจริงๆผมมีธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นธุรกิจออนไลน์นะครับเออแต่ขอยังไม่บอกละกันนะทุกคนว่ามันคืออะไรนะฮะเออก็เอาเป็นว่าตามนั้นแหละถ้าสมมติแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้สมมุติหรอกนะฮะอาจจะแบบไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากอาจจะหนึ่งอาทิตย์มีสองถึงสามคลิปหรืออาจจะมีหนึ่งสองคลิปอะไรอย่างงี้นะครับเออก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะที่แบบ รอดูคลิปแต่ผมคิดว่ามันก็แบบไม่น่าจะมีใครรอดูคลิปผมจริงๆจังๆหรอกมั้งเออช่องผมมันก็แบบว่ายังไม่ได้มียอดซับอะไรเยอะมากนะฮะ เกมนี้นะครับคือที่ผมสนใจมันไม่ใช่อะไรนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญที่สมจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยจะเล่นมาครับทุกคน เพราะว่าดูจากภาพเนี่ยตัวละครเราเวลาเดินไปเดินมานะครับจะมีการ แกว่งไม้แกว่งมือ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับปกติเกมอื่นนี่ไม่มีนะเวลาเราเดินแกว่งไม้แกว่งมือเนี่ยเออแล้วดูภาพดิ ถึงภาพมันจะดูเบลอๆแต่ผมรู้สึกว่าการลงสี shader เนี่ยมันใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวอ่าน story ก่อนนะฮะคุณเนี่ยกล้าที่จะสั่งพิซซ่ากลางดึกไหมในเกมสยองขวัญนี่การสั่งพิซซ่าในแต่ละวันของคุณจะกลายเป็นฝันร้าย มันเป็นฤดูหนาวที่หนาวเย็นแล้วก็มีหมอกหนาปกคลุมความหิวโหยครอบงำคุณเช่นกัน อ๋อโอเคเอาสรุปง่ายๆเลยเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันเกี่ยวกับการสั่งพิซซ่า แต่คือเขาบอกว่ามีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่หลังคำสั่งพิซซ่าของเรานะฮะ จงเตรียมพร้อมกับความน่ากลัวที่แท้จริง ซึ่งการตัดสินใจของคุณเนี่ยอาจมีความหมายแตกต่างระหว่างการอยู่รอดหรือหายไปตลอดกาลเขาพูดเหมือนประมาณว่าเกมนี้เนี่ยการตัดสินใจของเราเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ โอ้ my god อ่ะไปทุกคนผมว่าอดใจไม่ไหวแล้วเราเข้าไปดูในเกมพร้อมกันเลยดีกว่า let's go โอเคเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วกดสตาร์ทไปลุย The Hunger of Pizza เหรอ อารมณ์ประมาณเหมือนหนังเรื่อง The Hunger Game ป่ะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า กูก็พูดมั่วไปงั้นแหละ เฮ้ยจอห์นซีน่าเหรอ ทุกคนฟังดิได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะเสียงเกมเบาเกินไปหรือเปล่าพวกมึงได้ยินป่ะตื้อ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  ตื้อตื้อ กูยิ่งบ้ามวยปั้มอยู่ โอเคครับตัวละครเราแบบว่ามีการแน่เกมนี้มีการเล่นมุมกล้องนะขยับไปมาหุ้ย พิซซ่าหมดแล้ว ดูจอห์นซีน่าชิวๆพิซซ่าหมดได้ยังไงอุ้ยมีแมวด้วยเมียว เฮ้ยอ๋อมีการยกมือถือขึ้นมาเพื่อที่จะ สั่งพิซซ่าครับทุกคน ฮัลโหลครับเอาพิซซ่ามาสองถาดนะ ถาดหนึ่งจะแบ่งให้แมวเอาไซส์ยักษ์ด้วย เออตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำแซนด์วิชเพื่อมึงจะกินพิซซ่ามึงไปทำแซนด์วิชทำไม อ่าทำก็ทำครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำแซนด์วิชกันเลยดีกว่านะครับเร็วๆทุกคนครับ คือถ้าสมมติกล้องเว็บแคม อะไรอ๋อมันมันมีเครื่องหมายมือด้วยวะ โอ้กูตกใจนึกว่าแขนกูขาดโอเค คือถ้าสมมุติว่ากล้องเว็บแคมของผมเนี่ยมันมองเห็นผมไม่ชัดขออภัยนะวันนี้มันมีปัญหาเรื่องการตั้งกล้องนิดหน่อย นะครับอาจจะเห็นตัวกูครึ่งครึ่งหรืออาจจะเห็นใกล้ๆอะไรประมาณนี้ เออผมรู้สึกว่าบ้านของเราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็มีแค่ตรงมีแค่เตียงเนาะ เออบ้านเฮียอะไรไม่มีเตียงบ้าไปแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อถุงถุงกระชาปุ๋ยไม่มีอะไรหรอกเอาไว้กระชาปุ๋ย แม่นึกว่ามึงทำธุรกิจแปลกๆนะเออธุรกิจค้าอะไรนะ โอเคห้องโอ้ยเกมนี้จริงๆเราวิ่งตัวละครเราวิ่งไวมากนะครับทุกคน คือตัวละครเราไม่รู้มันรีบอะไรมาจากไหนนะครับตัววิ่งไวมากเกมนี้โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องมาทำแซนด์วิชตรงนี้แหละอันนี้เป็นห้องครัวนะฮะ อ่ะ วิธีทำคือทำยังไงวะหยิบแซนด์วิชขึ้นมาและก็ กูต้องเอามาวางไว้ตรง เดี๋ยวนะฮัลโหลน้องเหมียวกินไหม อุ้ยร้องเมียวให้กูด้วย แมวร้องเมียวให้กูด้วยเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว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  อ๋อมันเป็นมันเป็นนักกีฬามวยปั้มใช่ป่ะเฮ้ยทำไมตาแม่งน่ากลัวจังวะ เฮ้ยกูนึกว่าผีอ๋อสงสัยมันเป็นแบบว่ามุมกล้องครับมุมกล้องทำให้กูกลัวไปเอง เออเดี๋ยวนะครับทุกคนผมต้องเปิดอุ้ยพ่อมึงตาอะไรวะ เหมือนอยู่ดีๆขวดเบียร์ที่เราแช่ไว้มันแตกใส่หน้ากูเลยนะครับอะไรวะ มึงบ้าปะเนี่ย คือขวดเบียร์มันแตกนะครับมึงวางไว้ไม่ดีอะเพื่อน คือท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคยเป็นนะครับแบบวางอะไรบางอย่างไว้ข้างๆตู้เย็นแล้วพอเปิดเนี่ยมึงเปิดแรงเกินไปไงแม่งก็เลยปุ้มเลยไอ้เหี้ยเอาโอเค แล้วยังไงต่อครับ กูตอนนี้ต้องเอาแซนด์วิชไปเอเวฟเหรอ โอเคครับแม่เมื่อกี้แม่งเหลืองเต็มหน้ากูเลยนะกูตกใจนะนึกว่าใครมาแบบว่า มาลาดใส่กูนะตกใจหมดนะครับโอเคเป็นเบียร์โอเคครับแซนด์วิชสุกแล้วครับพี่น้องประชาชนชาวไทย อันนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนั่ง ต้องไปนั่งบน นั่งกับแมวนั่งกับน้องแมวไปไปไป อุ้ยแบ่งแบ่งให้แมวบ้างดิแมวเหมือนจะหิวอ่ะ ผมว่าแมวหิวนะ เนี่ยน้องเหมียวมันมองเราอะ เฮ้ย เอ้า มันให้กูทำอะไรวะ อ๋อ มันให้กูกดกินไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่มันให้กูกดอะไร อ๋อ เดี๋ยว มีคนมาเคาะประตูครับ น่าจะเป็นพนักงานส่งพิซซ่าป่ะทุกคน โอเคครับ เขาบอกว่า ใครมันมาดึกๆป่านนี้กันเดี๋ยวตัวละครเราจำไม่ได้เหรอว่าเราเพิ่งโทรสั่งพิซซ่าไป เออ มึงบ้าป่ะเพื่อน กูเปิดนะ โอเคครับ ก็เป็นพนักงานส่งพิซซ่า แต่ทำไมเกมเขาใช้คำว่า creepy guy ก็คือแบบชายปริศนาที่น่ากลัว นายทำให้ฉันกลัวนะไอ้ง่างเอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ไอตอนต้นเกมที่เราโทรเนี่ย เราไม่ได้โทรสั่งพิซซ่าเหรอ เอ๊ะ ตัวละครเรามันจำไม่ได้หรืออะไรครับ ไม่เข้าใจนะ เออ แล้วทำไมนายเนี่ยถึงมาทำอะไรลับๆล่อๆหน้าห้องฉันนะณเวลานี้นะมันดึกแล้วนะเพื่อน มันก็ไม่ตอบอะไรนะจ๊ะ เฮ้ย นี่ฉันคุยกับแกอยู่นะเว้ย ตอบหน่อย เออ คุณครับ คุณเนี่ยได้ทำการสั่งพิซซ่าไว้ เออ กูก็ว่าและตัวละครเราแม่งเหวอไปเอง อันนี้คือตัวละครเราแม่งเหวอไปเองนะครับ จริงๆตัวละครเราสั่งพิซซ่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนพูดประมาณว่ารู้จักพนักงานส่งพิซซ่าแค่คนเดียว เพื่อน มึงบ้าไปแล้วอ่ะ บริษัทไหนที่เขาแบบจะมี Delivery แล้วใช้พนักงานแค่คนคนเดียว มึงบ้าไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องมีพนักงานหลายคนมาเป็น Delivery ดิ ไอ้เหี้ยคือถ้ามีหลายคน ถ้ามีแค่คนเดียวเป็นพนักงานส่งนี่มึงตายแล้วนะ นายเป็นใคร ฉันจำนายไม่ได้ เฮ้ย ผมก็เป็นแค่พนักงานคนใหม่เท่านั้นเอง กูว่าอันนี้ตัวละครเราหลอนหรือมันหลอนกันแน่วะทุกคน อันนี้ไม่รู้นะฮะ นาย ฉันคิดว่านายเนี่ยดูแปลกไปนะ เอาเป็นว่าส่งพิซซ่ามาให้ฉัน โอ้ my god อะไรอะ มันจุดๆๆอะ แล้วกูทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะทุกคน เฮ้ย พ่อมึง